ช่วงเปิดประเด็นกับสำนักข่าวอิศรา
สวัสดีครับคุณศุภเดชครับ
ครับสวัสดีครับคุณสันติสุขครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
วันนี้มีเรื่องอะไรเชิญเลยครับ
ก็ยังเป็นประเด็นที่สังคมนะครับยังคง ให้ความสนใจและยังตั้งข้อสงสัยกันอยู่นะฮะกรณีที่ทางพลตำรวจโทสานิต มหาถาวรนะครับผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยแจ้งบัญชีทรัพย์สินนะครับ ช่วงเข้ารับตำแหน่งสมาชิกสภานิติแห่งชาติเนี่ย ต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เนี่ย ระบุว่าได้รับเงินเดือนค่าที่ปรึกษานะครับจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะฮะตั้งแต่ปี 58 เนี่ยเดือนละ 50,000 บาทนะครับ ซึ่งเคสนี้เนี่ยก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์ถึงความเหมาะสมรวมถึงตั้งคำถามว่าทางพลตำรวจโทสานิตเนี่ยเข้าไปให้คำปรึกษาในเรื่องอะไรด้านอะไรนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยทางคุณศรีสุวรรณจรรยานะครับเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยเนี่ยก็ได้ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อผู้ตรวจการแผ่นดินให้ตรวจสอบกรณีนี้แล้วนะครับล่าสุดเนี่ยวันนี้เลยนะฮะเวลาประมาณ 11 โมงเนี่ยทางคุณศรีสุวรรณนะครับจะยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการปปช.ให้ไต่สวนกรณีนี้ด้วยนะครับโดยเคสนี้เนี่ยทางคุณศรีสุวรรณนะครับก็ระบุว่าจากกรณีที่ทางรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยบอกว่า เคสของคุณสานิตเนี่ย ไม่เข้าข่ายต้องห้ามตามพรบตำรวจแห่งชาติมาตรา 78 วงเล็บ 17 ซึ่งเป็นมาตราเกี่ยวกับ วินัยตำรวจนะฮะ ก็ทางคุณศรีสุวรรณก็มองตรงกันข้ามกันนะครับมองว่าเคสนี้เนี่ยทาง ตำรวจเนี่ยหรือสตช.เนี่ยพยายามช่วยเหลือกลบเกลื่อนการทำดังกล่าวของคุณสานิตนะฮะทั้งที่ต้องเป็นหน่วยงานที่ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีต่อสาธารณชนในการบังคับใช้กฎหมายนะครับดังนั้นเนี่ยจึงจะต้องนำเรื่องนี้เนี่ยร้องเรียนต่อคณะกรรมการปปช.นะครับเพื่อให้ไต่สวนข้อเท็จจริงนะครับ ในความผิดที่อาจจะเข้าข่ายตามพรบปปช.นะครับมาตรา 103 นะครับประกอบมาตรา 102 แห่งประมวลกฎหมายอาญานะครับรวมถึงตามพรบตำรวจแห่งชาตินะครับเกี่ยวกับวินัยก็คือมาตรา 78 นะครับรวมถึงพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานและเจ้าที่ของรัฐนะครับโดยพรบตำรวจแห่งชาติเนี่ยในหมวด 5 วินัยและการรักษาวินัยมาตรา 78 เนี่ยวงเล็บ 16 นะฮะระบุว่า จะต้องไม่กระทำการหรือยอมให้ผู้อื่นกระทำการหาผลประโยชน์อันอาจทำให้เกิด เสียความเที่ยงธรรมในการปฏิบัติหน้าที่ราชการหรือเสื่อมเสียเกียรติศักดิ์ศรีของตำแหน่งหน้าที่ราชการของตนนะครับวงเล็บ 17 เนี่ยระบุว่าต้องไม่เป็นกรรมการผู้จัดการหรือผู้จัดการหรือดำรงตำแหน่งอื่นใดที่มีลักษณะงานคล้ายคลึงกันนั้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทนะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นเคสที่ทางคณะกรรมการปปช.เนี่ยจะต้องรับไปไต่สวนต่อไปนะครับแต่ว่าข้อเท็จจริงอย่างหนึ่งเนี่ย ที่ลองไปตรวจสอบดูแล้วเนี่ยทางสำนักข่าวอิศราตรวจสอบดูในเอกสาร ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับหรือว่าพงดเนี่ยของคุณสานิตเนี่ย ที่แจ้งต่อปปชเนี่ย ระบุว่าในปี 58 นะครับคือต้องเข้าใจว่าพงดเนี่ยแบ่งเป็น หลายประเภทเลยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะยื่นกันมีอยู่2ประเภทที่คือพงด91พงด91เนี่ยก็คือการที่บุคคลคนหนึ่งเนี่ยรับเงินเดือนแห่งเดียวคือรับเงินเดือนหรือรับค่าจ้างอะไรจากแห่งแห่งเดียวส่วนพงด90เนี่ยคือรับเงินหลายแหล่งก็คือรับจากเงินเดือนจากบริษัทนี้ด้วยรับจากการทำธุรกิจนี้ด้วยรับจากการหลายๆส่วนอะไรเงี้ยครับก็จะเป็นพงด90แต่ถ้าเกิดรับแหล่งเดียวเป็นพงด91ซึ่งคุณสานิตเนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินต่อปปช.
ยื่นภกด91นะฮะ เอกสารภาษีเนี่ยเป็นภกด91 ประจำปี58ต่อปปช.นั่นหมายความว่าภกด91เนี่ยก็คือรับเงินเดือนทางเดียวก็คือรับเงินเดือนจากการเป็นข้าราชการตำรวจ
ครับ
แต่ว่าปี58เช่นเดียวกันที่คุณสานิตบอกว่าได้รับเงินเดือนเป็นที่ปรึกษาบริษัทไทยเบฟเลย ก็ ตรงนี้ก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าตั้งข้อสังเกตว่าในเมื่อรับอย่างน้อยก็รับเงินเดือนจากข้าราชการตำรวจแล้วก็รับเงินเดือนที่ปรึกษาไทยเบฟทำไมถึงยื่นเป็นภกด91ต่อปปช.ตรงนี้เกิดความผิดพลาดอะไรหรือเปล่าในการยื่นแสดงแบบเสียภาษี นอกจากนี้นะครับจากการตรวจสอบเพิ่มเติมเนี่ยก็พบว่าทางคุณสานิตเนี่ยก็ยื่นแบบแสดงรายการเสียภาษีไม่ค่อยค่อนข้างไม่ชัดเจนนะครับมีรอยกระดำกระด่างในเอกสารในสำเนาอะครับรวมถึงของภรรยาด้วยทางปปช.ก็เลยจะให้ยื่นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งก็ต้องรอตรวจสอบกันต่อไปครับว่าในที่จะยื่นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเนี่ยจะมีการระบุอะไรเพิ่มเติมไว้บ้างหรือเปล่าตรงนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งที่น่าติดตามครับผม
ครับแล้วตอนนี้ปปช.มีการตรวจสอบอะไรยังไงหรือยังฮะตั้งลูกตั้งเรื่องอะไรยังฮะ
เบื้องต้นสำหรับปปช.เนี่ยจะต้องรอรับเรื่องร้องเรียนก่อนนะครับก็คือช่วงเวลาประมาณ
อืม
11 โมงวันนี้ทางคุณศรีสุวรรณจะมายื่นให้ไต่สวนแต่ว่าอย่างที่ผมบอกเคสที่น่าสงสัยนึงก็คือการยื่นเอกสารภงดครับ
อ๋อ ครับ
ภงด91คือรับเงินเดือนทางเดียวภงด90รับเงินเดือนหลายทางแต่คุณสานิตเลือกยื่นเสียภาษีภงด91ทั้งที่ในปี58บอกว่ารับเงินเดือนบริษัทไทยเบฟด้วย
ครับไอ้ตัวที่ปรากฏว่าคุณสานิตรับเงินเดือนบริษัทไทยเบฟด้วยเนี่ย มันเป็นเอกสารยังไงนะฮะ
เป็นเอกสารที่คุณสานิตแนบมาในบัญชีทรัพย์สินนะครับเป็นเอกสารเป็นกระดาษ
ครับ
A4 นะฮะ
อ่า
มีลักษณะเหมือนพิมพ์เองอะครับผมพิมพ์เองว่าเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองรับเงินเดือนจากไหนบ้างทำธุรกิจอะไรบ้างนอกจากได้รับเงินเดือนค่าที่ปรึกษาไทยเบฟปี58แล้วก่อนหน้านี้ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับปล่อยเช่าซื้อขายพระเครื่องอะไรพวกนี้ด้วยครับผม
ครับ ครับ
เขียนในลักษณะเป็น A4 ครับผม
ก็พูดง่ายๆว่าเป็นข้อมูลจากฝ่ายคุณสานิตที่แจ้งต่อปปช.เองถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วในข้อมูลนั้นมีลายเซ็นมีอะไรรับรองด้วยไหม
มีครับผมมีลายเซ็นรับรองทุกอย่าง
ครับ
ครับผม
อันนี้ก็รอดูกันนะครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกเชิญเลยครับ
ในชั้นปปช.อีกนิดนึงครับเมื่อวานเมื่อเร็วๆนี้นะฮะทางปปช.เนี่ยก็ได้มีมติตีตกคดีนะครับกล่าวหานายแพทย์วิทิต อรรถเวชกุลนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งผอ.องค์การเภสัชกรรมนะครับแล้วก็นายแพทย์วิชัยโชควิวัฒน์นะฮะเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งประธานกรรมการองค์การเภสัชกรรมนะครับกรณีถูกกล่าวหาว่านะฮะ กระทำความผิดตามพรบว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐหรือพรบฮั้วเนี่ยในการจัดซื้อวัตถุดิบยาพาราเซตามอลขององค์การเภสัชกรรมนะครับเนื่องจากเห็นว่าจากการไต่สวนข้อเท็จจริงเนี่ยไม่ปรากฏข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานพอที่จะฟังได้ว่าได้ทำความผิดตามที่กล่าวหาข้อกล่าวหาไม่มีมูลและข้อกล่าวหาตกไปนะครับซึ่งเคสของหมอวิทิตกับหมอวิชัยเนี่ย ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ยเมื่อช่วงประมาณปี56นะครับสมัยที่คุณธาริต เพ็งดิษฐ์เป็นอธิบดี DSI เนี่ย ก็ได้มีการสรุปคดีนี้นะครับโดยส่งหนังสือไปถึงหมอประดิษฐ์สินทวนรงค์นะครับรัฐมนตรีสาธารณสุขขณะนั้นเนี่ยถึงผลการตรวจสอบการจัดซื้อวัตถุดิบยาพาราเซตามอลขององค์การเภสัชกรรมนะครับว่าอาจจะมีการทุจริตในการจัดหาผู้ขายและการตรวจรับวัตถุดิบโดยมีผู้ถูกกล่าวหา2รายก็คือทางหมอวิทิตและหมอวิชัยซึ่งเป็นบอร์ดองค์การเภสัชขณะนั้นนะฮะ แล้วก็ทางDSIเนี่ยก็ได้ส่งเรื่องให้ทางปปชมาดำเนินการไต่สวนต่อซึ่งในกระบวนการปปชเนี่ยพอรับเรื่องมาปุ๊บก็มีการตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวนข้อเท็จจริงนะฮะจนกระทั่งสืบไปสืบมาปุ๊บก็สรุปว่าข้อกล่าวหาไม่มีมูลให้ตีตกไปนะครับผม ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่
ครับ
ถือว่าเรียกว่าจบในชั้นปปชครับ
อันนี้จบในชั้นไหนฮะชั้นปปชชั้นไหนฮะชั้นแสวงหา
ชั้นปปช ชั้นตั้งอนุแล้วครับ
ตั้งอนุแล้วอ๋อ
ครับผม
ครับ
พอตั้งอนุแล้วก็สืบไปสืบมาสรุปว่าก็ไม่มีมูลก็ส่งให้ที่ประชุม
ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใช่ไหมแจ้งยัง
ยังครับผม
อ่าครับอันนี้ก็อีกคดี
คือกระบวนการปปชจะเป็นแบ่งเป็น 2-3 step ครับ step แรกคือรับเรื่องมาแสวงหาข้อเท็จจริงถ้าเกิดข้อเท็จจริงมีมูลเนี่ยก็จะตั้งคณะอนุกรรมการไต่สวน
ครับ อ่า ครับ
ถ้าเกิดพยานหลักฐานชัดเจนเนี่ยก็จะแจ้งข้อกล่าวหาพอแจ้งข้อกล่าวหาเสร็จปุ๊บก็จะให้ผู้ถูกกล่าวหามาชี้แจง
ครับ
เสร็จปุ๊บทางคณะอนุเนี่ยก็จะสรุปเรื่องให้ที่ประชุมคณะกรรมการปปชเพื่อลงมติ
ครับ
แต่ในชั้นเนี่ยของหมอวิทิตกับหมอวิชัยเนี่ยยังแค่ชั้นคณะอนุยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาครับผม
ครับอันนี้ก็ตอนนั้นที่เขากล่าวหาคุณหมอนี่กล่าวหาว่าทำนองไหนนะฮะ
เกี่ยวกับการผิดตามพรบฮั้วครับในการจัดหาผู้ซื้อผู้ขายในการซื้อยาพาราเซตามอลองค์การเภสัชนะครับเมื่อปี 56แต่วงเงินเท่าไหร่ที่ผมจำไม่ได้
อ๋อ อ๋อ ในการ ซื้อยาใช่ไหมซื้อยาพาราเหรอ
ครับผมซื้อยาใช่
อ๋อครับครับอ่ะอันนี้ก็ตกจบไปอีกคดีหนึ่ง
ครับ
มีอะไรเพิ่มเติมอีกเชิญเลยฮะ
อีกคดีนึงที่จบเหมือนกันนะฮะในชั้นปปชก็คือเกี่ยวเนื่องกับคดีคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 4.3 พันล้านนะครับก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยอย่างที่หลายคนทราบว่ามีข้าราชการอย่างน้อย3คนนะครับก็คือคุณสาธิตลังคศิริคุณสุวัฒน์จารุมณีโรจน์แล้วก็คุณสุภกิจลียการนะครับซึ่งเป็นข้าราชการสรรพากรเนี่ยถูกปปชชี้มูลความผิดนะครับฐานทุจริตคดีคืนภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับรวมถึงตรวจสอบฐานร่ำรวยผิดปกติแล้วก็มีมติชี้มูลความผิดร่ำรวยผิดปกติไปจนหมดแล้วนะครับ จนคนล่าสุดนะครับก็คือคุณทิพาพัฒน์เมฆามนวยชัยนะครับนักวิชาการเงินและบัญชี 6 สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุลมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับก็ถูกปปชตั้งอนุกรรมการไต่สวนนะครับกรณีมีเหตุสงสัยว่าร่ำรวยผิดปกติต้องเข้าใจก่อนว่าคุณทิพาพัฒน์เมฆามนวยชัยเนี่ยเป็นภรรยาของคุณสุรพลเมฆามนวยชัยซึ่งคุณสุรพลเมฆามนวยชัยเนี่ยก็ปรากฏข้อเท็จจริงว่าเป็นคนที่เข้าไปตรวจสอบบัญชีของบริษัทหลายบริษัทในก๊วนของคุณวิรยุทธ์แซ่หลกคุณวิรยุทธ์แซ่หลกเนี่ยคือตัวละครสำคัญในคดีทุจริตคืนภาษีมูลค่าเพิ่ม 4.3 พันล้านซึ่งตอนนี้เนี่ยก๊วนของคุณวิรยุทธ์เนี่ยก็หลบหนีตามหมายจับ DSI ไปแล้วครับปัจจุบันก็ยังจับไม่ได้โดยล่าสุดเนี่ยทางปปชนะครับก็มีมติชี้มูลความผิดคุณทิพาเมฆามนวยชัยแล้วนะครับฐานร่ำรวยผิดปกติเนื่องจากพบว่ามียอดเงินนะครับ ไหลมาจากบัญชีของคุณสุวัฒน์จารุมณีโรจน์ ข้าราชการสรรพากรที่ถูกปปชชี้มูลความผิดไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็มียอดเงินไหลมาที่ทางคุณทิพาพัฒน์เนี่ยจำนวนประมาณ29ล้านบาท
ครับ
แล้วก็ทางคุณทิพาพัฒน์ไม่สามารถชี้แจงที่มาที่ไปของเงินดังกล่าวได้ก็เลยถูกปปชชี้มูลความผิดฐานร่ำรวยผิดปกติครับก็ถ้าเกิดจะพูดแบบ เหมารวมก็คือ คุณทิพพัฒน์เนี่ยจะเป็นรายที่ 4 ที่ถูกปปช.ชี้มูลความผิดฐานร่ำรวยผิดปกติในเคสที่อาจจะเกี่ยวเนื่องกันกับคดีทุจริตคืนภาษี 4.3 พันล้านครับผม
ครับ
แต่ว่าต้องเข้าใจว่าในข้าราชการกรมสรรพากรเนี่ยที่ปปช.ชี้มูลไป3คนเนี่ยแต่ว่าปัจจุบันจริงๆเนี่ยมีอยู่อีกหลายคนเลยนะครับที่ถูกอยู่ระหว่างการไต่สวนเพิ่มเติมอยู่ ตรงนี้ก็ต้องรอดูต่อไปว่าจะมีใครจะมาโดนในคดีนี้อีกบ้างครับผม
ครับเอ๊ะใช่คดีนี้หรือเปล่าฮะกรณีนี้หรือเปล่าฮะที่มีการยึดทรัพย์กันร่ำรวยผิดปกติกันอะ
อะไรนะครับ
กรณีนี้หรือเปล่าฮะอันนี้คืนภาษีมูลค่าเพิ่มมิชอบใช่ไหมฮะ
คือปปช.ไม่ได้ระบุอย่างชัดเจนนะครับว่าคุณทิพพัฒน์เนี่ยเข้าไปเกี่ยวเนื่องในคดีทุจริตคืนภาษีหรือเปล่าแต่ปปช.ระบุไว้ว่า มียอดเงินจากคุณสุวัฒน์จารุมณีโรจน์ซึ่งคุณสุวัฒน์เนี่ยถูกปปช.ชี้มูลความผิดคดีทุจริตคืนภาษี
อืม
ยอดเงินจากคุณสุวัฒน์เนี่ยไหลมาที่คุณทิพพัฒน์
ครับ
และคุณทิพพัฒน์เนี่ยคือภรรยาของคุณสุรพลคุณสุรพลเนี่ยคือผู้ตรวจสอบบัญชีบริษัทก๊วนวิรยุทธ์
ครับ
เนี่ยก็คือตัวละครหลักในการตั้งบริษัทเอกชนเข้ามา 50-60 แห่งเพื่อมาทุจริตการคืนภาษีมูลค่าเพิ่มครับผม
อืม ครับ
นี่คือความเชื่อมโยงแต่ว่า
อ่า
ต้องบอกก่อนว่าทางคุณทิพพัฒน์เนี่ยปปช.ไม่ได้ระบุนะครับว่าเกี่ยวกับคดีทุจริตคืนภาษี
ครับ
แต่ว่ามียอดเงินไหลมาจากคุณสุวัฒน์เฉยๆครับผม
แต่ไอ้กรณีการขอคืนภาษีโดยทุจริตโดยมิชอบนั่นแหละที่มีการ สอบคดีข้าราชการระดับสูงแล้วก็มีการยึดอายัดทรัพย์กันถูกไหมฮะ
ครับผม
แต่ว่าไม่ใช่กรณีนี้นะครับไม่ใช่คนคนนี้
ครับ
ครับมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะเชิญเลยฮะ
อีกนิดนึงครับในชั้นปปช.เกี่ยวกับเรื่องบัญชีทรัพย์สินเช่นกันนะฮะล่าสุดเนี่ยทางปปช.นะครับก็มีมติชี้มูลความผิดนะครับ คุณจรัญ ดิษฐาพิชัยนะครับเมื่อครั้งดำรงตำแหน่งที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์นะครับกรณีจงใจไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.นะฮะซึ่งปัจจุบันปปช.ก็ได้ส่งเรื่องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองแล้วครับโดยศาล นัดพิจารณาครั้งแรกหรือว่านัดฟังคำพิพากษาในวันที่ 12 มกราคม ปี 60 ก็คือหมายความว่าถ้าเกิดเข้ารับฟังครั้งแรกแล้วคุณจรัญเนี่ย ยอมรับเนี่ยทางศาลฎีกาก็จะ พิพากษาเลยอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเท่าที่ทราบล่าสุดในทางคุณจรัญเนี่ยไม่ได้อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับ เท่าที่ทราบคือน่าจะขอลี้ภัยทางการเมืองไปอยู่ต่างประเทศนะครับแต่ว่าไม่แน่ชัดว่าประเทศอะไรแต่ว่าเท่าที่เห็นบ่อยๆตามสื่อออนไลน์เนี่ยก็อยู่ที่ฝรั่งเศสนะครับผม
ครับ ครับ
ตรงนี้ก็ต้องรอดูว่าจะกลับมา สู้คดีหรือเปล่าแต่ว่า ค่อนข้างเป็นไปได้มากๆว่าอาจจะไม่กลับมาแล้วครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปครับ
อืม ครับจริงๆไปอยู่ในวัดบางวัดก็ได้นะ <laughs> ครับมีอะไรเพิ่มเติม
คือนอกเหนือจากนี้ก็ยังมีนอกจากปปช.ชี้มูลความผิดคุณจรัญแล้วก็ยังก่อนหน้านี้ก็เมื่อเร็วๆนี้นะก็ชี้มูลความผิดทางคุณ ยศวลิตชูกล่อมหรือว่าคุณเจ๋งดอกจิกไปด้วยนะฮะก็ศาลฎีกาก็พิพากษาอะไรไปเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม
ฮะ ครับ มีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมฮะเชิญเลยครับ
ตอนนี้ก็ต้องรอดูเคส ของคุณศานิตเป็นหลักครับเพราะว่าสังคมกำลังให้ความสนใจและก็จับตาอย่างมากก็ต้องรอดูว่าทางคุณศานิตเนี่ยจะชี้แจงไงเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยทางคุณศานิตก็ยังไม่ได้ชี้แจงใดๆต่อสื่อหรือสาธารณชนเลยเท่าที่ผมทราบมาเนี่ยเท่าที่สอบถาม
ครับ
พรรคพวกเพื่อนฝูงพี่น้องในสายงานอาชญากรรมเนี่ยเขาก็มีการบอกว่าทางนักข่าวอาชญากรรมเนี่ยก็ไปสอบถามประเด็นนี้จากคุณศานิตเหมือนกันนะฮะ
ครับ
แต่คุณศานิตพยายามเลี่ยงที่จะไม่ตอบก็ไป ทำประเด็นอื่นไปอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ก็ยังก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าทำไมทางคุณศานิตถึงไม่ตอบประเด็นนี้ต่อสังคมก็ต้องรอดูกันต่อไปครับผมรวมถึงบริษัทไทยเบฟเช่นกันก็ยังไม่ได้ชี้แจงครับ
ครับ ครับ วันนี้ขอบคุณคุณศุภเดชครับ